สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดผู้สมัครสสก้าวไกล แจ้งความกปน.ไม่ติดรูปและประวัติหน้าหน่วยหลายกรณี เมื่อ สิบ พฤษภาคมนายอภิชาติ จ่าแสน ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลจังหวัดน่าน เขตสอง มอบอำนาจให้ทนายความเดินทางมายังสน.เตาปูน เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน.ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ในวันเลือกตั้งล่วงหน้า เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ สถานที่เลือกตั้งกลาง สำนักงานเขตบางซื่อ ในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ รวมถึงยื่นหนังสือร้องเรียนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ตรวจสอบการทำหน้าที่ของกปน.ที่ประจำณสถานที่เลือกตั้งดังกล่าว ว่ามีความบกพร่องหรือละเว้นหรือไม่ หากพบว่ามีมูลความผิดขอให้ดำเนินการตามระเบียบและข้อกฎหมายต่อกปน.ดังกล่าว โดยจากหลักฐานรูปถ่ายและภาพวิดีโอที่ประชาชนส่งมาให้นั้นพบว่ากปน.ไม่ติดรูปและประวัติของตนเองในฐานะผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลที่หน้าหน่วยเลือกตั้ง ขณะที่ผู้สมัครสสพรรคอื่นกลับติดครบไม่มีปัญหาอะไร ซ้ำร้ายกว่านั้นมีคลิปวิดีโอที่กปน.ให้ข้อมูลประชาชนมาใช้สิทธิ์ว่าผู้สมัครอาจโดนตัดสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งด้วย นายอภิชาติกล่าวด้วยว่ากรณีที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกิดเพียงแค่หน่วยเดียว แต่ยังมีกรณีการร้องเรียนกรณีคล้ายกันในหลายหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้า จึงขอให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้ว่ามีการกลั่นแกล้งหรือจงใจทำให้ประชาชนเข้าใจผิดว่าไม่มีผู้สมัครจากพรรคก้าวไกลหรือไม่ ทั้งนี้หากพบว่าในการเลือกตั้งทั่วไป สิบสี่ พฤษภาคมยังพบว่ามีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือทำไม่ถูกต้องตามระเบียบของกปน.ผู้สมัครและพรรคก้าวไกลพร้อมดำเนินคดีกับกปน.ทุกหน่วยเลือกตั้ง ความคืบหน้าล่าสุด ทะลุวัง บุกสาดเลือด จุดธูปเส้น สน.สำราญราษฎร์ เลิกจองเวรเด็ก เพิ่มข้อหาปล่อยหยกออกไปเรียน สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สืบเนื่องจากเด็กหญิง ธนลบ วงเล็บ สงวนนามสกุล หรือหยก เยาวชนอายุ สิบห้า ปี สมาชิกกลุ่มนักเรียนล้ม ผู้ถูกกล่าวหาในคดีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่อายุน้อยที่สุดจากการชุมนุมเมื่อ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถูกเซ็นให้ควบคุมตัวภายในศูนย์ฝึกและอบรมเด็กเยาวชนบ้านปราณี อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เป็นเวลา สี่สิบสาม วัน ในขณะที่กำลังจะเปิดภาคเรียนการศึกษา หก วันข้างหน้า โดยเวลา สิบสามนาฬิกาสิบสามนาทีกลุ่มทะลุวังเปิดเผยว่าตอนนี้ตำรวจสน.สำราญราษฎร์พยายามแจ้งข้อกล่าวหาเด็กหญิงธนลบเพิ่มเติมแต่ไม่ยอมติดต่อผู้ปกครองกลุ่มทะลุวังเปิดเผยด้วยว่า พบกับทนายปริศนาซึ่งอ้างว่าเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมายด้านสิทธิปรากฏตัวพร้อมตำรวจเพื่อเป็นทนายที่ปรึกษากฎหมายให้หยกในคดีที่ตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมในคุกทั้งๆที่หยกไม่ได้แต่งตั้งทนายไม่เคยรู้จักผู้ปกครองไม่เคยรับทราบมาก่อนทนายปริศนาคนนี้ยังปฏิเสธที่จะบอกชื่อ ไม่แจ้งใบประกอบล่าสุดตำรวจจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมแต่ไม่ยอมให้ดูหมาย ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบห้านาทีที่ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนบ้านปราณีนางสาวอันนาอันนานนท์กลุ่มนักเรียนเลวเผยแพร่ภาพขณะที่ติดตามการแจ้งข้อกล่าวหาของเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยระบุว่าตำรวจพยายามจะเข้าพบเด็กหญิงธนลบในสถานพินิจแต่สถานพินิจนั้นไม่ยอมแจ้งผู้ปกครองว่าตำรวจจะมา สถานพินิจกำลังจะทำอะไรกับน้องเรานางสาวอันนาระบุ ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางสาวอันนาได้เข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าแจ้งข้อหาอะไรโดยเจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าพรบโบราณสถาน โดยเมื่อถามทนายปริศนาและตำรวจที่นั่งอยู่ภายในห้องว่าได้รับการยินยอมจากเด็กให้แต่งทนายรวมทั้งได้แจ้งผู้ปกครองของเด็กหรือไม่ทั้งนี้ไม่ได้รับคำตอบจากเจ้าหน้าที่แต่อย่างใด ต่อมาเจ้าหน้าที่เจรจากับนางสาวอันนาก่อนได้ข้อสรุปว่า เมื่อเด็กหญิงธนรบไม่ยอมรับกระบวนการยุติธรรมตำรวจจึงจะไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาในวันนี้ก่อนเชิญนางสาวอันนาและเพื่อนที่เข้าไปติดตามคดีให้ออกจากห้องพร้อมล็อกประตู ขณะที่เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่สน.สำราญราษฎร์เขตพระนครกรุงเทพมหานครกลุ่มเพื่อนหยกประกอบด้วยนักกิจกรรมกลุ่มโมกหลวงริมน้ำทะลุวังและกลุ่มทะลุแก๊สนำโดยนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวันนางสาวอรวรรณผู้พงษ์หรือแบมและนายณภสินตรีระยาภิวัฒน์หรือสายน้ำกลุ่มทะลุวังผู้ต้องหาคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเดินทางไปรวมตัวเพื่อประณามเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.สำราญราษฎร์ที่แจ้งข้อหาเด็กหญิงธนรบ เพิ่มเติมถึงในคุกโดยข้ามขั้นตอนทางกฎหมาย โดยพยายามตะโกนเรียกชื่อออฟเจ้าหน้าที่ตำรวจที่แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่ม ให้ลงมาชี้แจงนางสาวทันตะวันและนายณภสิน ปีนขึ้นไปบนหลังคารถของสน.สำราญราษฎร์ก่อนใช้กรวยจราจรแทนโทรโข่งตะโกนเรียกชื่อออฟอย่างต่อเนื่องความคืบหน้าล่าสุดกกต.พร้อมสู้คดีถ้าโดนฟ้องชี้ปัญหาวันกาบัตรล่วงหน้าปัดถูกถล่มดีใจคนตรวจสอบการทำงาน เมื่อเวลา เก้านาฬิกาที่ลานคนเมืองศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร นายอิทธิพรบุญประคอง ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้สัมภาษณ์ถึงแนวทางการจัดการการเลือกตั้ง ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเหมือนการเลือกตั้งล่วงหน้าที่ผ่านมา ว่าทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งแล้วเกิดปัญหาจะต้องตรวจสอบหาสาเหตุหาวิธีการแก้ไขให้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้กระทบสิทธิ์ของผู้ที่ใช้สิทธิ์ไปแล้ว นั่นคือเป้าหมายหลักของกกต.ไม่อยากให้ทำงานผิดพลาด แต่หากพบข้อผิดพลาด ประเด็นใดจะพยายามจะป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีก และต้องแก้ไขโดยทันที ซึ่งข้อผิดพลาดที่ได้รับรายงานมาน่ะจะกำชับสร้างความเข้าใจให้กับผู้ปฏิบัติงานว่าจุดไหนที่ต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดความผิดพลาดอีก ผู้สื่อข่าวถามว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจากการเลือกตั้งล่วงหน้าที่ทำให้กกต.ตกเป็นเป้าและถูกโจมตี นายอิทธิพรกล่าวว่าไม่รู้สึกตกเป็นเป้าและถูกถล่ม แต่อีกทางหนึ่งรู้สึกดีใจว่าการทำงานของกกต.มีคนช่วยตรวจสอบทั้งการทำงานของกกต.และการเลือกตั้งเป็นสิ่งที่ดีทำให้สามารถแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีถ้าไม่มีการตรวจสอบจากภาคประชาชนสื่อมวลชนการทำงานของกกต.อาจไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อถามว่าปัญหาการใส่รหัสหน้าซองผิดและการที่ไม่ได้จ่าหน้าซองเลยจะทำอย่างไรประธานกกต.กล่าวว่ามีน้อยมากเพราะคนที่ลงทะเบียนใช้สิทธิ์ สองจุดสอง ล้านคนมีข้อผิดพลาดแต่ไม่เยอะโดยพบว่ามีการกรอกเขตเลือกตั้งผิดไม่ใช่กรอกรหัสไปรษณีย์แต่เมื่อมีการหย่อนบัตรลงไปในหีบเลือกตั้งแล้วหลัง สิบเจ็ดนาฬิกาก็จะมีการตรวจสอบแต่ละหน้าซองว่าถูกต้องหรือไม่และจะแก้ไขแล้วส่งไปในจุดหมายที่ควรจะเป็น ส่วนที่มีคนไปฟ้องร้องเอาผิดกกต.ตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด หรือการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นโมฆะหรือล้างไพ่ใหม่ประธานกกต.กล่าวว่าเป็นแค่กระแสและความคิดของคนที่เห็นการทำงานของกกต.เป็นอย่างไรซึ่งเป็นสิทธิที่จะดำเนินการได้กกต.ไม่ได้อยู่เหนือกฎหมายและต้องปฏิบัติตามกฎหมายเพราะกกต.เป็นเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงาน ประธานกกต.กล่าวอีกว่าถ้าเห็นว่าการทำงานของกกต.บกพร่องและต้องได้รับการพิจารณาก็เป็นสิทธิ์ที่จะฟ้องได้ กับผู้ที่มีอำนาจตัดสินการทำงานของหน้าที่กกต.ไม่มีปัญหาซึ่งทุกครั้งที่มีการฟ้องร้องก็ต้องพร้อมสู้คดี ที่สู้เพราะปฏิบัติงานโดยสุจริตปฏิบัติตามกฎหมายอีกทั้งตอนนี้น่ะไม่มีปัจจัยที่ต้องเป็นห่วงว่าการเลือกตั้งจะเป็นโมฆะและการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมเสียงลงคะแนนเป็นอย่างไรก็เป็นเช่นนั้นความคืบหน้าล่าสุดเอาแล้วชี้ยื่นถอดถอนกกต.ได้ ปมจัดกาบัตรล่วงหน้าฐานประมาทเลินเล่อร้ายแรง แปด พฤษภาคมนายอธิกิจแสวงสุขคอลัมนิสต์อาวุโส เจ้าของนามปากกาใบตองแห้งโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ระบุถึงการจัดการเลือกตั้งล่วงหน้าของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เมื่อ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาสิ่งที่กกต.อ้างว่าเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่เป็นสิ่งที่เล็งเห็นได้และประชาชนก็ทักท้วงมาก่อนหน้านี้ว่าทำไมไม่พิมพ์บัตรสสเขต สี่ร้อย เขตให้ต่างกัน ใส่ทั้งเบอร์ใส่ทั้งชื่อใส่ทั้งพรรคกกต.แม่น่ะก็ดันทุรังพิมพ์บัตรเลือกตั้งเหมือนกันทั้งสี่ร้อยเขตก่อนเลือกตั้งล่วงหน้าก็ทักท้วงก่อนกันอื้ออึงว่าให้ระวังจะสับสนเพราะบัตรเหมือนกันถ้าใส่ซองผิดส่งผิดหรือทุจริตสลับซองกาผู้สมัครพรรคฝ่ายค้านเขตหนึ่งส่งไปนับเขตสองจะกลายเป็นการวมไทยสร้างชาติจงใจทุจริตหรือไม่อาจพิสูจน์ยากแต่ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงก็ถอดถอนได้